สวัสดีครับอยู่กับจูและก็จานมิโคจิ้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ bye bye เรามา ดันโครงถัดให้เขาหน่อยครับ เอาแข่งกันเลยประสานงานเลย <laughs> อะไรอะไรนะ
เพราะว่าใช้ฝีมือเปิดฝาเอ็มร้อย
ไหน
เปิดฝาคาราบาวเอาบุกี้เปิด
หมู เปิดได้อยู่
แล้วก็แท็กด้วยเอาแท็กไปเลย
เปิดได้
ได้
ถ้าไม่แตกก็พัง โครงเหล็กนี่นะครับ นี่ครับดันตัวนี้เลยครับ ดัน ให้มัน ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้อยู่ตัว น้ำมันยังไม่ได้เติมนะครับ หลายวันละ เกือบ 30 วันละ <laughs> โอ้ยพรุ่งนี้ก็วางบินอีกแล้วพี่น้องนี่ นั่นยังไม่ได้นับโอเลย อุ้ย ยังวะ ลั่นเลย บึ้ง บึ้ง โอ้ แน่นเอาเรื่องครับ สายดันสายดัน เดี๋ยว นี่ออโต้ ว่าไงเนาะทางโน้น สิไปได้บ่แน่นขนาดครับ หนักนะครับ ผมไปเก็บลูกอันนี้มานี่ นี่ครับ เขาเรียกดอกบัว ใช่ไหม ฝักบัวเหรอ หนึ่งสองสาม โอ้ฝักหนึ่งนี่มีเยอะนะ นับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 18ลูก เดี๋ยว นับโอก่อน ได้โอบ่เดือนนี้ โอกี่ชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 อ้าว 13 อีกเหรอ โอ้ ไหนอะพี่นะ